อัดยังวะ โอเคอัดแล้ว
แล้ว
เอาละครับ ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งสร้างฉลามกับ Among Us เป็นตุ๊กตาตัวโปรดนะครับ ตุ๊กตาตัวโปรดของน้องคือ Among Us นะครับ สีแดง ส่วนตุ๊กตาตัวโปรดของผมคือฉลามนะครับ เราจะมาแข่งสร้างตุ๊กตาตัวโปรดของตัวเองกันใช่ไหมน้อง
ใช่
ผม บอกไปแล้วแต่ว่าผม ลืมอัด แล้วตอนนี้ฉลามกับ Among Us มันก็ดูผม เอ้ย โอเค
มันต้อง แบบนี้เลยนะ อิงจอม มานี่
คือผมบอก คือไอ้ Among Us กับฉลามนะครับ มันไม่ได้พูดได้เองอะ่ะ ผมเป็นคนบังคับมันเองแหละ ทั้งคู่เลย
ด้วยเราก็ด้วย
เอ๊ะ
หมู
นี่นะครับเรา
หมูบังบังบังคับ
โอ้โห ดังชี้หาย นี่นะครับ แมปชื่อ Shark vs Among Us เราจะมา vs กันนะครับ ว่าใครจะสร้างได้ดี
ขามังอาตั้งเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค
ถึงแม้น้องไม่ได้อัดลง ถึงแม้น้องอัด น้องก็ไม่ได้ลง YouTube นะครับ น้องก็เลย แต่น้องได้ลงอยู่นะ ก็คือลงช่องผมยังไงล่ะ
คุณชม พีเลย
ใช่เพราะน้องอยู่กับผมทุกคลิปเลย วันไหนผมอัด วันไหนผมอัดคลิปปุ๊บ น้อง มาด้วยปั๊บใช่ไหมน้อง
ใช่
น้องไม่ใช้บล็อกขนแกะเหรอ
ว้าวต้องใช้บล็อก
พี่ใช้บล็อกขนแกะ น้องใช้บล็อกเหมือนมันเป็นบล็อกคอนกรีตแข็งนะครับ ผมใช้บล็อกขนแกะ คือบล็อกขนแกะสีมันสวยดี เพราะว่าเวลาเราเอาสีฟ้าของบล็อกขนแกะในเกมเนี้ย เอ้ย คอนกรีตสิ มันเหมือนคอนกรีต หรือไม่ก็สีขาวนะคะ มันจะไม่เหมือนสีขาว ไม่เหมือนสีก้อนขี้อะไรเลย อึ๊บ เดี๋ยวเราต้องวางไฟ โอเค มองไม่เห็น
โอเคมานี่
จึ๊บวางไฟในตัวฉลาม โอ้ สว่าง สว่างขึ้นเยอะเลย ใช่ไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าสว่างขึ้นเยอะเลยไหม ก็ขึ้นเยอะเลยนะ เยอะมาในระดับนึง
ให้เป็นด้านหน่อย
คือนี่คือครึ่งท่อนของฉลามจะเป็น สีขาว ผมรู้สึกว่าครึ่งท่อนนี้มัน เยอะกว่าครึ่งนะ ตรงไหนเป็นไอเนี่ยผมจะทำให้หมดเลย น้องรีเสียง
ผลิตในประเทศญี่ปุ่น
โอเคเดี๋ยว คือ มันก็น่าจะคล้ายๆฉลามขาวแล้วมั้ง ก็เอาสักประมาณนี้
พี่วินตอนนี้น้องกำลังสร้างอมองอัดอยู่
จริงเหรอ
เนี่ย สร้างอมองอัดใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหไวจังเลย
ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้เอาเป็นสีฟ้าด้วยเลยไหมคุณผู้ชม
ตรงนี้
เป็นสี
เขตรอบ
เดี๋ยวขอดูก่อน จะเป็นแค่ช่วงท้อง ส่วนหางไม่เป็นครับ หางไม่เป็น ใช่
หางจะเป็นแบบนี้
พอดีมีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านก็เลยหางไม่เป็น ก็เลยดู อ่ะ ประมาณนี้
ก็พอดีน้องสร้างแบบ
ที่ผมเอาสีแดงมาด้วยเพราะฉลามมันอ้าปาก ปากมันจะเป็นสีแดง ด้านในปาก ไม่ได้เอามาทำเป็นแบบเลือดตรงฟันนะ ฉลามตัวนี้ใจดี ฉลามตุ๊กตา เดี๋ยวถ้าเกิดมีเลือดตรงฟันทำให้มันโหดๆนี่เขาจะไม่ซื้อกันเนาะใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นผมเห็นผมก็จะไม่ซื้ออะ
เห็นไหม ใช่ปะ
เป็นผมผมก็จะไม่ซื้ออ่ะ คุณผู้ชมลองคิดสภาพอ่ะ
พี่วิน มันเป็นตุ๊กตามันเดินได้นะ มองงานอะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองคิดสภาพ คิดภาพอ่ะ คิดภาพตามเลย คือเวลาไอเนี่ย คือถ้าเป็นตุ๊กตาฉลามใช่ไหม คุณผู้ชมลองคิดภาพดูดิ แล้วทีเนี้ยมันอ้าปากมีฟันแบบเป็นเลือดเลย คุณผู้ชมจะกล้าซื้อไหม ไม่กล้า ใครจะไปกล้า อ่ะ เอางี้ ใครกล้าคอมเมนต์ ใครกล้าคอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย
น้องเองพอน้องกล้าอยู่แล้ว
โอ้โหใครจะไปกล้า น้อง
ก็น้องคนเทพอยู่แล้วอ่ะน้องไม่เห็นกล้าอะไรเลย
เทพจริงเปล่า เห็นบ่นกลัวผีทุกคืน
ก็น้องกลัวผีเดี๋ยวน้องไม่กลัวฉลามหรอก
เอาไม่กลัวฉลามลองไปดูมา ฉลามมันดุกว่าผีนะ สีขาวผมเอามาทำเป็นแค่ช่วงล่างดีกว่าส่วนปาก
พอน้องหยิบปุ๊บ แล้วก็จะอยู่นิ่งเลยพี่วิน น้องไม่เห็นตกใจอะไรเลยหรอก
เป็นฉลามแนวตะมุตะมินะครับ นี่
พี่วิน
คุณผู้ชมนี่คือฉลามแบบ
ฉลาม
สุดตะมุตะมิ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
พี่วินฉลามมามองพี่วิน
<laughs> ฉลามมันกำลังมองผมอยู่ หรือว่าจะสร้างฉลามแบบปิดปากดี เราจะได้ไม่ต้องใช้สีแดง
ปาก เพราะฉลามมันน่ากลัว
เพราะว่าผมสร้างไอ้นี่ไม่เป็นอะสร้าง ตอนที่มันอ้าปากไม่เป็น
ส่วนน้องสร้างอบงอาแบบอาปากเป็น นี่ต้องใช้อันสีขาวมาหน่อย
โอ้โห ตืดตืดตืด
ต้องย่อส่วน
ย่อส่วน มีการย่อส่วนด้วยคุณผู้ชม ทางไหนทางเข้าเหรอ ทางเข้าเดี๋ยวไว้จะคิดนะครับ ก็ทางเข้าแถวๆตรง นี้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ จุ๊บ โอ้ไม่ไม่ไม่โกสโตน เดี๋ยวค่อยมาวางเพิ่มนะ ทางเข้าจะไปทางนี้นะครับ ทำไมมันดูน่ารักจังเลย ก็เพิ่งบอกไปมันเป็นฉลามแนวตะมุตะมิ แนววัยเรียนนะครับ แนววัยเรียน วัยเรียนหรือวัยรุ่น
น่าจะวัยเรียน
วัยรุ่น อ๋อ วัยรุ่นทำอุปกรณ์ นะครับ ไม่ใช่วัยเรียนหรือวัยรุ่นนะครับ แต่เป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์ เหมือนไหม เหมือนไหม ก็ คล้ายๆอยู่ ผมเนี่ยแหละคล้ายอยู่ ผมแค่คิดว่ามันคล้าย แต่ไม่แน่ใจมันคล้ายหรือเปล่าสำหรับคุณผู้ชมนะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้าน ตึ๊ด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  อ่ะ ตรงนี้เป็นประตูนะครับ
พี่เวนบ้านอมองอาจจะมีไฟเยอะๆด้านบนด้วย
ขึ้นมาเปิดประตูเข้า
เพราะเดี๋ยวมองไม่เห็น
นี่ ให้ตาน้องฉลามน่ารักอะตะมุมากเลย ไม่มีตะมินะครับตะมุ น่ารักจริงอะ ให้ผมทำฟันฉลามได้ เอ๊ะ ตาฉลามได้น่ารักมากเลย ฉลามวัยเรียน
ถ้ามันมีวงกลมขึ้นมานะนี่จะดี
ให้ดูดิน่ารักอะ แล้วเนี่ย
กำลังสร้างอยู่เนี่ย
What so it did คุณผู้ชมดูดิ น่ารักไหม ฉลามผม ถ้าน่ารักคอมเมนต์นะ ผมเป็นคนชอบอะไรน่ารักน่ารัก ผีไม่ชอบ
ผีสร้างยากเนาะ
ผีมันก็สร้างง่ายอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยไม่สร้าง แล้วก็ไม่ชอบด้วย
ก็ถึงไม้ผีคนเนี่ยยาก
ใช่ แต่ผีผ้าห่มนี่ง่ายๆครับคุณผู้ชม ใช่ไหม
ไม่ง่ายหรอก
ใคร
โอ้โห
เคยเห็นผีผ้าห่มมั่ง
นี่ดูดิ
มันจะง่ายมากเลย
ผ้าห่มทั้งเป็นกองแล้วใครจะไปสร้างอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นผีผ้าห่มนะครับ คุณผู้ชมจะเข้าใจเลย มันจะมีตาโบโบ แล้วก็เป็น ผ้าห่มอะใช่ไหม
พี่วินน้องก็
ผ้าห่มคลุม
เคยดูหนังผีเหมือนกันเป็นที่ผีในการ์ตูนนะ น้องกลัวมาก
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมลอง คิดภาพตามนะมันเป็นแบบ ผีตาโบตาโบหน่อยอะ ดูตอนนี้สร้างเมกาโลดอนแล้วผม ไม่ใช่ฉลามขาวละเมกาโลดอนละ คือฉลามที่ผมซื้อมามันน่าจะเป็นฉลามขาวนะแต่ผมนี่สร้างเมกาโลดอนแล้วเนี่ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย ตอนแรกจะให้ดูมันเหมือนฉลามหน่อยแบบนูนๆขึ้นมาเอาแบบนี้ก็ได้อะ คือถ้าเป็นตัวนะผมไม่ค่อยชอบตัว ผมไม่ค่อยชอบตัวหรืออะไรเนี่ยผมชอบหน้ามันเนี่ย คือถ้ามีครีบมันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะแต่พอมาดูแบบด้านที่ไม่มีครีบ ด้านที่ไม่มีครีบดูน่ารัก เดี๋ยวนะครีบอยู่ทางไหนนะ ทางนี้ ต้องใช้สายตาเพ่งเล็งดูดีๆโอเคทางนี้นะ ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 
ดูดิมันมีตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรง
ถ้าเป็นแน วสร้างบ้านถ้าเป็นแนวสร้างบ้านผมจะปรับให้มันเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ
ฉลาม นี่
เดี๋ยวก่อนนะคิน
จะให้ฉลามดูด้วย
ตรงนี้พอดีเลย ใช่ป่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด โอเคตรงนี้ ไปแล้ว
โอเคถูก
ต่อไปก็วาง
ตุ๊บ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 
นี้
เสร็จแล้วก็วางครีบฉลามตัวน้อยหน่อย
โอเค
ออกฤทธิ์นาน 8 ชั่วโมง ติดง่าย ผลิตในประเทศญี่ปุ่นซาลอนพาสเพมิลิส
อ่ะ คุณผู้ชมว่าพอจะสวยไหม ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าใช้ได้หรือสวยก็ฝากคอมเมนต์ ผมคิดว่าไม่ค่อยได้สวยนะ แต่น่ารัก มันออกแนวน่ารักซะมากกว่า คือของผมมันเป็นแนวน่ารัก น่ารักตะมุตะมิกุ๊กกิ๊ก พูดไปเรื่อยเลย อ่ะ นี่ ได้ไหม ได้เปล่า นี่ก็ได้อยู่นะ นี่อะไรเนี่ย ลืมอุดรูตูด ได้อยู่คุณผู้ชม ได้อยู่
นี่มีกระเป๋าไหมเลย พี่ดูดิ ตรงนี้มีกระเป๋า
คุณผู้ชมครับ ผมคิดว่ามันเป็นฉลามน่ารักอะใช่ไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ามันน่ารักไหม
ไอ้มันกาโลดอน
ถ้า มันน่ารักฝากคอมเมนต์ด้วย
พี่เวนส่วนแมกกาโลดอนนี่ไม่มีตาข้างเดียว สองข้างเลย
ถ้ามันน่ารักหรือไม่น่ารักก็ฝากคอมเมนต์ด้วยตอนนี้ผมกำลังทำกระเป๋าให้ฉลาม
กระเป๋าไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรตอนนี้ฉลามเป็นเด็กวัยเรียน
เนี่ยเห็นมีตรงนี้เลยไม่เห็น
ไม่มีกระเป๋า
มีกระเป๋าอะ
แต่ว่าไอ้นี่ ฉลามตัวนี้เป็นฉลามวัยเรียน นี่
อะไรไว้ดี
คือกระเป๋าของฉลามนะครับมันจะเป็นแบบล้อมๆอย่างนี้
มันจะเป็นทางเข้า
นี่คือกระเป๋าของฉลามนะครับมันจะเป็นล้อมๆล้อมคีบเอาไว้เนี่ย นี่คือกระเป๋านักเรียนเดี๋ยวนะมันเหมือนตรงไหนวะเนี่ย มันเหมือนสล็อตในของพี่แป้งซีบิงอะ ใครเคยดูจะเห็นด้านหลัง
เฮ้ย พี่วินน้องเห็นเป็นประตูเหล็กอีกแล้ว พี่ดูบ้านน้องดิ
ใช่น้องต้องเอาประตูอื่นประตูนี้เราจะเห็นเป็นประตูเหล็กนะครับ
ประตูเหล็ก
แต่มันเป็นประตูไม้ dark oak มันคือประตูของไม้ dark oak นะครับในเกมนี้มันจะเป็นเห็นเป็นประตูเหล็กนี่
ออกฤทธิ์นาน 8 ชั่วโมง
ไม่เกี่ยวโฆษณา
ผลิตในประเทศญี่ปุ่นซาลอนพาสเพนรีลีฟแพช
ใช่พี่ก็เกลียด ไง นี่คือ เอ้ยเหมือนอยู่ ฉลามสะพายกระเป๋า อ่ะก็น่าจะได้แหละมั้ง เดี๋ยวฉลามสะพายกระเป๋าอีกนิดนึง
อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อ่ะคุณผู้ชมนี่ ฉลามวัยเรียน ฉลามสะพายกระเป๋า กระเป๋าอันกระติดนึงแต่ตัวอย่างใหญ่เลย คุณผู้ชมคิดว่ามันจะใส่อะไร ตื่นใส่หนังสือไปโรงเรียนไงหนังสือของฉลามจะเล็กมากเลย คุณผู้ชมคิดว่าน่ารักไหมอ่ะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่ารักอยู่นะ โอ๊ย อ่ะ เจ็บ เหน็บชา เหน็บกิน นั่นแหละ ไม่แน่ใจมันเป็นเหน็บหรือตะคริว แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้ เจ็บมาก ผมว่าน่าจะเป็นตะคริวแหละ หรือไม่ก็เหน็บสักอย่างแหละ ไม่เหน็บก็ตะคริวไม่ตะคริวก็เหน็บ สักอย่างนึง ผมว่านะ น่าจะเป็นเหน็บนั่นแหละถูกละ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วไม่ต้องมีวางตรงนี้หรอก
ก็เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นไงโอเค เป็นอะไร
นี่คือเสียงแห่งการทรมาน ทรมานจากการโดนเหน็บ โอ้โห ไม่นะ อยากฝากกดไลค์ด้วย ถ้าอยากให้ผมหายเป็นเหน็บ อ่ะ เริ่มหายละ ไม่แน่ใจมันเป็นเหน็บหรืออะไรนะคะ มันเจ็บๆ ประมาณนี้ พอได้
ติดง่าย
เปลี่ยนโฆษณา
ญี่ปุ่น ซาลอนพาสเพนรีลีฟแพช
ถ้าปิดเน็ตนี่ก็ไม่ได้นะ
น่าก็เปิดบลูทูธไง อ่ะ น่าจะพอได้แล้วนะครับ
ที่เหลือด้านในต้องตกแต่งกัน
ไม่ต้องตกแต่งก็ได้ไง ดูด้านนอก เดี๋ยวนะ คือคุณผู้ชมผมว่านะ ไอ้กระเป๋าเนี่ย ผมว่าผมเอาให้ใหญ่กว่านี้ดีกว่า
ได้ใส่ดินสอ
ใช่ ใส่ดินสอใส่อะไรพวกนี้
ใส่ดินสอเข้าไป ก็ไปโรงเรียน
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวฉลามเรียนไม่เก่งเดี๋ยวหาดินสอไปเจอแล้วเอาฉลาม
มันเล็กมากเลย นี่ เราต้องทำให้มันใหญ่ๆหน่อย เป็นฉลามวัยเรียนนะคะคุณผู้ชม นี่คือกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนมันจะนูนๆใช่ไหมเนี่ย นี่ก็กระเป๋านักเรียนเลย อ่ะโอเค ฉลามพร้อมไปโรงเรียน ส่วนตรงนี้เราต้องเปลี่ยนอีกนิดนึง นี่ นี่คือฉลามวัยเรียน ไปสะพายกระเป๋า นี่ พอได้ไหมถ้าเกิดผมกระเถิบไอ้นี่มันนิดนึงอะ น่าจะพอสวยอยู่นะ เอาละเอาละเริ่มทำไปมั่วละ โอเคคุณผู้ชม เข้าสู่ช่วง ทำมั่ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำมั่วนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมไปติดตามช่วงนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มันทำมั่วจริงๆ ตืดตืดตืดอ่ะ ประมาณนี้ น่าจะเหมือน สะพายกระเป๋าไปโรงเรียน มันมีดินสออันใหญ่โผล่มาด้วย
พี่วินส่วนอมงอัดก็จะมีแบบของนักเรียนเหมือนกัน
พี่ว่านะน้อง
จะมีกระเป๋า
พี่ว่านะ น้องหาน้ำยา night vision เถอะ ทำไมดูเครื่องน้องมันมืดๆแปลกๆแม่นี่น้ำยา night vision อันนี้ อันนี้ นี่ทำไอ้นี่ด้วยดีกว่าเป็น ดินสอยื่นออกมา ดินสอจะต้องมีปลายดำใช่ไหมเนี่ยปลายดำ มันดินสอหรืออะไรเนี่ย จุ๊บอ่ะ มันเป็นดินสอยังไง อ่ะทำเป็นยางลบยื่นออกมาก็ได้เนี่ยยางลบโอ้โหยางลบยางใหญ่เลย โอ้ยจะทำยังไงดีเนาะยางลบเนี่ย ยางลบเอายางลบยางลบยางลบ ยางลบเอาเล็กๆหน่อยอะเอาเป็น ควอสแลบอะ นี่เป็นก้อนยางลบเล็กๆ อะทำเป็นกระเป๋าอ้าแล้วกันนะ ไม่รู้จะทำไงละหมดความหวังจริงๆเลย
สีส้มโอเค
เนี่ย
สีส้ม แล้วก็อะไรอีก ก็ตรงหัว
อ่ะ อันนี้ โอ้คุณผู้ชมดูดิ มองอันน้องเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นกระเป๋า โอเคงั้นผมเอาก้อนยางลบไว้ตรงนี้ดีกว่า นะ นี่คือยางลบ เอาดินสอสีฟ้าแล้วกันฉลามเป็นตัวสีฟ้าไงนี่ มันก็ดูไม่เหมือนอ่ะ เนี่ยมันเป็นยางลบ อ่ะไม่รู้เราจะทำไงเนี่ย นี่คือยางลบนี่คือดินสอ เป็น ฉลามวัยเรียน นี่ซ่อน Easter egg ไว้ นี่น่ารัก ผมว่านะถ้าเกิดเอากระเป๋าออกมันจะน่ารักกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไร ใส่แล้วใส่เลย ได้เวลามาตกแต่งด้านในห้อง เราจะไม่มีพวกนี้นะครับเราจะมีแค่กล่องกับ ไอ้ที่ทำอาหารเนี่ยเราไม่ต้องมี หรือมีดิ มันไม่ใช่แบบเอาชีวิตรอดไงก็เลยเอานี้มาดีกว่า มีนาฬิกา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  อือฮึ
เพื่อหัวตรงนี้
มีป้ายเดียว ไม่โอเค ป้ายเดี๋ยวนะป้าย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  พี่เอาป้ายไว้ตรงนี้ดีกว่า
อี สึกติดงัก รู้สึกติดงัก เอ๊ะ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า
นี่ บ้านของผม Red Foxy Home นาฬิกาเราจะติดนาฬิกาไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเอา item frame ติดไว้ก่อน
โอเคก็
คุณผู้ชมนี่เพิ่งจะได้ขามั้ง น้องพี่ว่านะไอ้แค่ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย พี่ก็ว่ามันก็เหมือน Among Us แล้วนะ น้องจะทำสองตัวเลยเหรอ
ปลาเนาะไม่ใช่ตัวเดียว
เอา
ไม่ตัวเดียว
แล้วไม่มีอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะ นี่ครับนาฬิกา อันนี้ก็คือโซนห้องนอน บ้านเรามีกัน4คน พ่อไม่รู้ไปไหนแล้ว
พ่ออยู่ในต่างประเทศไง
โอ้โหต่างจังหวัดสิ ประมาณนี้น่าจะได้นะ
เอ๊ะ
แล้วโน้ตบ็อกผมต้องทุบพื้นตรงนี้ด้วย
พี่วิน ฉลามไม่มีกระเป๋าเลยส่วนอมองอันที่มีกระเป๋า
เอ้ย เออ มองงี้ไม่เนียนเลย มองงี้นี่ไม่เนียนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ต้องอย่างนี้ เออ งั้นเดี๋ยวผมจะลองฟังดูว่าเสียงมัน เหมือนกับไอ้นี่ไหมมันเหมือนกับ เสียงของ แบบปกติไหม เสียงของ original อะ มา โอเคเหมือนเดิมครับ นี่เมื่อเหมือนเดิมอย่างนี้ ก็ ใช้ได้ ในระดับหนึ่งโอ้ เปิดมาเจอโครงกระดูก ไม่ต้องเอาภาพอะไรที่มันเหมือนน่ารักน่ารักหน่อย เนี่ย ฉลามของผมเป็นสไตล์น่ารักก็เอาน่ารักน่ารักหน่อย
มันไม่มี
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย สไตล์น่ารักน่ารักอะนี่ไง อันนี้พอได้ เนาะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย นี่ creeper นี่ได้ เป็นไงสไตล์น่ารักน่ารักไง อ่ะแมงมุม นี่ นี่มันสไตล์น่ารักตรงไหน
แมงมุมอยู่ใน เกมไหมครับ
อ่ะ จุ๊บ
อันนี้ไม่น่ารักเลย
creeper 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 ไม่ creeper นายเป็นอยู่ไหนกันเนี่ยนี่ไง นี่ แต่แมงมุมผมก็ไม่แน่ใจมันน่ารักตรงไหน เอาอันอื่นดีกว่า นี่ creeper สลับกับลาย ไม่ใช่ลายนี้ไม่ใช่ สลับกับไอ้ลายเนี้ย
ประตูเหล็ก
ลายท้องฟ้าเนี่ย
นี่ ไง
30 ปีผ่านไป ก็ยังได้ภาพเดิมๆ
พี่วิน
อ่ะเอาภาพนี้ก็ได้อะ สไตล์น่ารักหน่อย
พี่วินที่จริงมันต้องใช้ขาโยกแล้วก็ใช้
เพราะว่าฉลามตัวนี้นะคะเป็นฉลามที่น่ารักผมก็เลยใช้สไตล์น่ารัก และตรงนี้ก็เป็นกล่อง
นี่ไม่ต้อง
แล้วก็กล่องแล้วก็กล่อง
ดูดิ มันก็ใช้ พี่วินมันก็ใช้ประตูมันก็ใช้ประตูแบบ ท่อนไม้ได้
ผมไปเห็นช่องช่องหนึ่งมานะครับช่องไซโคนอ่ะ เขา สร้างบ้านฉลามนะครับ แล้วผมก็เลยเห็นก็เลย แค่มาทำตามเฉยๆเนี่ย มาทำตามเป็น คือไม่ใช่อะไรหรอกพอดีผมมีตุ๊กตาฉลามอยู่ที่บ้านไง เลยลองทำตามดู ก็เลยทำตามเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยออกมาน่ารักตะมุตะมิมากเลย น้องเล่นดีๆ เอาเท้ามาตรงหน้าพี่ อ่ะ ประมาณนี้ มีการซ่อน Easter egg ไว้เล็กน้อย เพราะว่าฉลามเขากำลังจะไป ถ้ามันมีวงจรสามารถทำให้ไปได้นี่ผมทำไปนานละ แต่พอดีในเกมนี้มันไม่มี ไอ้ piston กับอีกอันนึงนะ อะไร
บังคับ
ผมไม่รู้อ่ะไอเขาเรียกอะไรนะมันเป็น piston slime อ่ะ คืออะไรไม่รู้งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling.